อะไรอย่างเงี้ย
เอออยากไปพักผ่อนยาวๆแบบเขาบ้างไหมพี่พีแบบ
ก็ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากครับผมที่จริงเขาชวนแล้วสำหรับทริปนี้ที่เขาไปกับที่บ้านใช่ไหมครับเขาก็ชวนตัวเขาก็ชวนพี่แล้วว่าไปด้วยกันไหมแต่ว่าตัวพีเองพีลงตาราง
เอาไว้แล้ว
เออ เอาไว้แล้วก็ก็ <laughs> ลงตารางไว้ก่อนหน้านั้นเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็เราเขาเพิ่งมาชวนแบบช่วงแบบประมาณ เดือนครึ่งที่แล้วสองเดือนที่แล้วมาสองเดือนที่แล้วอย่างเงี้ยครับผมก็เลย เหมือนงานมันมันลงไว้แล้วก็เลยไม่มีโอกาสได้ไปครับ
อืมแต่ว่าถ้าเกิดมีเวลาว่างก็คงอยากจะหาไปพักผ่อนเหมือนกันสองสัปดาห์หรือว่ามันเยอะไปครับแล้วสามวันพอ
สองสามเดือนเลยดีกว่า
โอ้ยมันนานไปมันนานไป
ก็ถ้ามีเวลาก็อยากจะไปพักผ่อนครับสี่ห้าวันก็โอเคแล้วครับเดี๋ยว
พี่นี่เตรียมลงคิวไว้เลยไหมคะแบบว่าแบบอัดอัดเสร็จแล้วเดี๋ยวนะเออหาเก็บว่างนะ
เออแบบแบบหาเก็บว่างเลย
ก็ก็มีมีลงไว้อยู่คร่าวๆด้วยครับผมช่วงปลายปีก็มีลงว่าจะจะไปเที่ยวไหนจะยังไงก็มีแผนไว้บ้างครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ fix ก็รอดูว่าตรงนั้นตรงนั้นเรามีอะไรเข้ามาด้วยมันมันโอเค weight กันแล้วเรารู้สึกว่าเราไปเที่ยวดีกว่าหรือเราอยู่ทำงานนี้หรืองานนี้มันน่าสนใจอะไรยังไงอันนี้เดี๋ยวรอดูอีกทีครับผมก็แล้วแต่โอกาสที่เข้ามาด้วยครับ
ต่างประเทศไหมครับหรือว่าขอเที่ยวที่ไทยก่อนละกันเพราะว่าอาจจะใช้เวลาสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
เที่ยวไหนก็ได้พี่อยากไปเที่ยวแล้วเนี่ย
ขอให้ได้
<laughs> อย่างบิวกิ้นเขาไปเที่ยวมาอเมริกาเขาเขาบอกเราไหมว่าเขาจะ plan ไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงบ้างเขาเล่าเราไหม
เขาก็เขา plan ว่าเขาจะไป อะไรปะอุ๊ย
หลุดแล้ว
อุ้ยอุ้ย
ก็เขายังไม่ได้พูดใช่ไหม
เออเขาอยากไป
เออนั่นแหละเขาไปเที่ยวแล้วกันนะ
เออก็ไปเที่ยวด้วยกัน <laughs> ก็ตอนนี้เขามีแอบเล่าให้ฟังว่าว่าจะไปเที่ยวไหนมีโปรมีโปรแกรมยังไงอะไรเงี้ย
ก็ที่จริงก็มีมีมีได้ยินคร่าวๆนะครับว่าเขาจะไปอะไรบ้างที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็ไม่ ไม่รู้ไม่บอกแล้ว
ขอของฝากไหมเออขอของฝากไหมขอของฝากไหม
<laughs> หลุดแล้วอ่ะ ของฝากเหรอครับก็ แนะนำให้เขาซื้อกระเป๋าเดินทางใหม่อีกใบหนึ่ง
อ่
อ๋อ
แล้วก็ขนมา
า อ่า
เออ
อันนี้คือของที่เราอยากได้เหรือยังไงกระเป๋าเดินทาง
พูดเล่นพูดเล่นครับผมหมายความว่าแบบ ก็ซื้ออะไรมาฝากก็ได้ฝากไม่ฝากก็ได้ครับผมยังไงก็ ไปเที่ยวก็ขอให้เขาสนุกแล้วกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสก็ถ้ามีโอกาสทีเวลาตรงคิวของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีโอกาสเราเราไปเที่ยวด้วยกันครับ
อาจจะไปเที่ยวด้วยกัน
อืม
ได้ครับ
โอเคนะขอบคุณจ้าพี่วีลูก
ขอบคุณครับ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 
ในเชิญ